มันเป็นคราบที่เอาออกยากมากเพราะมันเป็นร่องอ่ะเหมือนเป็นร่องเล็กๆนิดเดียวแล้วเศษอาหารมันก็ไปอยู่พอเราเห็นว่ามันเป็นอ่ะมันเลยทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะยิ้มกับใครอ่ะ
สีฟันบนล่างไม่เท่ากันเพราะปายทำมาแต่ข้างบน
ทำยังไงให้ร่นระยะเวลาลง
เราเห็นน้องแบบร้องไห้
ครับผมชื่อโดนัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับที่บริษัทแห่งหนึ่งคือฟันผม แตกครับด้านหน้าเป็นอุบัติเหตุครับผมรู้สึกว่าผมน่าจะกินเยอะไปแหละก่อนนอนเหมือนกับเวลาเรากินเยอะมากๆอ่ะเราจะหายใจได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมเนี่ยเราก็ดันไปนอนซะกลางดึกมันเหมือนกับมันขาดอากาศหายใจอยู่ดีๆอ่ะแบบนั่งเข้าห้องน้ำอยู่หน้าคว่ำเลยแล้วคือปากอะครับมันก็เลยคว่ำไปกระแทกกับขอบประตูห้องน้ำทีนี้เราหมดสติแล้วสักพักหนึ่งเราก็ได้สติเองตื่นขึ้นมาพร้อมกับ แบบอ๋อ แบบฟันแตกเราส่องกระจกแล้วเราแบบยีฟันแล้วเราแบบคือมันช็อกอะมันเป็นอาการของคนที่ช็อกมันในใจมัน มากมายเต็มไปหมดเลยแบบ
จะทำยังไงดีเพราะว่าเราก็ต้องใช้
จะทำยังไงดีใช่เพราะว่าโดยตัวงานของผมใช้หน้าตา นิดนึงในการที่จะคุยงานหรือบางที ผมดูแลในเรื่องของ activity อยู่บางทีมี activity จัดอีเวนต์เราต้องเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยโหมันแบบ
มันเหมือน
ฉันจะกลับไปฟันเหมือนเดิมได้ยังไงนะหลังจากนั้นก็คือบอกตรงๆว่าเป็น panic เลยผมยอมรับตรงๆว่าอย่างเพื่อนผมเงี้ยคนไหน มีแบบฟันเหลืองๆมากหน่อย
เราก็จะมองอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวนำสายตาให้เรามอง
เราก็จะมองอยู่แล้วอ่ะ ใช่ครับ ใช่คือเราก็จะมองอยู่แล้วแล้วเราก็แบบ โหอย่างยิ่งอย่างฟันอย่างเรานี่คือไม่ต้องห่วงเลยยังไงคนอื่นก็มองแน่ๆ
ปายเคยทำเป็นวีเนียร์คอมโพสิตมาค่ะ แล้วก็ทำให้สีฟันบนล่างไม่เท่ากันเพราะปายทำมาแต่ข้างบน พอเวลาคนมองมาปายก็แบบไม่มั่นใจเลยค่ะ
แต่ทีเนี้ยหลังจากที่ตาจัดฟันเสร็จแล้วอะครับคือมันมีปัญหาบางอย่างก็คือช่องฟันนะครับหรือตัวฟันนะครับมันมีอาการเหลืองไม่ได้มีการทำความสะอาดหรือเคลียร์ช่องปากที่แบบให้มันดีขึ้นเพราะว่าเราใส่เหล็กอยู่ก็เลยมีปัญหาตรงนี้แล้วก็กังวลมากๆครับ
พอเราทำงานในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยโยต้องร้องเพลงหรือว่าเราต้องแบบเหมือนถ่าย MV ใช่ไหมคะแล้วพอใส่เหล็กดัดฟันนะคะมันก็เป็นปัญหาที่ว่าเราร้องเพลงไม่ชัดแล้วก็อีกอย่างเวลาถ่าย MV อย่างเงี้ยเวลาจะยิ้มอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วย
ยิ้มใกล้เขาเกินไปก็แบบหุบแล้วมันก็ดูเสียบุคลิก
เราทำเกี่ยวกับพวกรีวิวหรืออินฟลูเอนเซอร์ครับการที่เรายิ้มมาเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราเจอกันครั้งแรก
บางทีมันก็เขาก็ทักเลยว่าอ้าวทำแต่ฟันบนเหรออะไรประมาณนี้ค่ะเซลล์เข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ใจ พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่พี่ทำงานที่ PLUSDental Clinic มาประมาณ3 ปีเนาะมีเคสไหนที่พี่รู้สึกประทับใจไหม
ค่ะก็จริงๆมีหลายเหตุการณ์เนาะที่พี่แบบจดจำได้เลยมันเหมือนแบบ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานมีอาม่าคนนึงเปิดประตูเข้ามาภายในสาขาอุดมสุขนี่แหละแล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะมีเสียงดังเอะอะโวยวายก็เลยเข้าไปดูเหตุการณ์นั้นปรากฏว่า มีคุณลุงคนนึงกับพี่วินมอเตอร์ไซค์อะค่ะขี่รถตามมาที่หน้าคลินิกพอดีพอพูดคุยกันก็เลยรู้ว่าอ๋ออาม่าท่านนี้แกเป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็ มาตามอาม่ากลับบ้านเหตุการณ์ก็คืออาม่าเนี่ยเดินออกมาจากบ้านซึ่งอยู่ฝั่งตลาดอุดมสุขคือต้องบอกก่อนว่าคลินิก พลัสสาขาอุดมสุขเนี่ยอยู่ริมถนนใหญ่เลยแล้วก็อยู่ติดจับแยกไฟแดงเนาะเรารู้ว่าเฮ้ยอาม่าแบบวิ่งข้ามถนนมา เอ้ยดีนะแกแบบก็ดูกันว่าแกไม่ได้เป็นอะไร ก็เลยคุยกันว่าแกปลอดภัยแต่ว่าแกไม่กลับกับสามีแล้วก็ไม่กลับกับ
อ๋อ กับวินมอไซค์
คุณ ใช่
อ๋อก็คือคนที่วิ่งตามมาก็คือเป็นสามีกับวินมอไซค์
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เขามาก็คือเหมือนสามีเขาก็แสดงตัวว่าอันนี้เป็นสามีเขานะนู่นนั่นนี่แต่คืออาม่าก็คือเหมือนแบบฉันจำไม่ได้ฉันไม่กลับโวยวายอะไร
ไม่กลับ ใช่ พอเราทราบว่าโอเคอาม่าไม่กลับกับสามีแล้วเขาก็ฝากฝังว่าคุณลุงขอฝากอาม่าไว้ก่อนนะพี่ก็โอเคค่ะยินดีที่จะดูแลอาม่าให้นะช่วงเวลาหนึ่งเราไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะที่ต้องดูแลอาม่าจากนั้นคุณลุงกับวินมอเตอร์ไซค์ก็กลับออกไป พี่ก็ต้องให้อาม่าค่ะใจเย็นลงเพราะจากที่เดิมแกโวยวายพี่ก็เข้ามาให้แกนั่งพักบริเวณจุดพักคอยแล้วก็เริ่มพูดคุยกับแกด้วย ความเป็นห่วงเป็นใยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันจนเรารู้สึกว่าแกเริ่มไว้วางใจที่จะพูดคุยกับเราแล้ว พี่ก็คุยกับแกไปเรื่อยๆค่ะไม่รู้นานแค่ไหนจนเอ้ยมันบ่าย 2 โมงกว่าแล้ว แล้วเห็นแกเริ่มง่วง แกเริ่มแบบเอาหัวพิงผนังเนาะเราก็เห็นอาการแกพี่ก็สอบถามแกว่าอาม่าคะอาม่าหิวไหมทานอะไรมาหรือยังแกบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลย พี่ก็เอ้ยคลินิกของเรามีน้ำมีขนมพี่ก็เลยแบบให้น้องอะค่ะไปหยิบขนมมาให้แกทานแล้วก็ป้อนแกนี่แหละแล้วก็มีน้ำบริการแกแล้วก็พาไปเข้าห้องน้ำจนผ่านไปเกือบชั่วโมงค่ะพี่วินมอเตอร์ไซค์คนเดิมก็กลับมา แกก็บอกว่าตอนนี้จะมารับคุณอาม่ากลับบ้านแล้ว อาม่าก็หันมาหาเรา แบบตอนแรกแกจะไม่กลับแต่หนิงก็เลยบอกว่าอาม่าคะ คุณลุง แล้วก็ลูกชายของอาม่าน่าจะรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวอาม่าต้องกลับบ้านแล้วนะเขาก็หันมาหาว่าแล้วหนูล่ะหนูไม่ไปกับ เออ หนูไม่ไปกับฉันด้วยเหรอแกพูดแบบเนี้ยเราก็แบบเอ้ยบอกว่าหนูยังไปไม่ได้ค่ะอาม่าหนูต้องทำงานก่อน หนูยังไม่เลิกงานอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ อยู่ด้วยกันมาชั่วโมงนึงอะค่ะเขาก็ไว้วางใจเรา จากเหตุการณ์นี้เนาะพี่รู้สึกว่าเอ้ยอาม่าไม่ได้มี นัดหมายในตารางนะวันนั้นไม่ได้มาขูดหินปูนไม่ได้มาอุดฟันหรือทำมาหาหมอคลินิกของเราอะค่ะแต่ทีมงานของพี่แล้วก็รวมถึงตัวพี่ค่ะก็เต็มใจที่จะดูแลอาม่าเพราะว่าพี่มาคุยกับน้องๆภายหลังเนาะว่าทำไมเราวันนั้นเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาน้องๆก็บอกว่าก็คิดเหมือนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะค่ะถ้าเขาอาจจะเป็นญาติพี่น้องของเราหรืออาจจะเป็นบุคคลใกล้ชิดคนในครอบครัวของเราแล้วก็ช่วยกันดูแลเต็มที่อันนี้พี่รู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ตื้นตันใจมันเป็นภาพจำทุกวันนี้อะค่ะที่พี่จำได้แม่นยำเลย
มีเพื่อนแนะนำมาแหละว่าแบบลองไปหาที่นี่ดูสิแล้วก็ใกล้ๆบ้านด้วยก็เลยไป plus ที่สาขาอุดมสุข
โยเห็นบ่อยนะคะแบบว่ามีเป็นช้อยที่เลือกอยู่ในใจอยู่แล้วด้วย
ก็คือเหมือนแบบบางทีไปเดินไปตามห้างหรือว่าริมถนนบางทีก็
ใช่ใช่เพราะอยู่แถวรังสิตก็อยู่ฟิวเจอร์อย่างเงี้ยก็เจอบ่อย
ก็เจอบ่อย
ก็คือดูแบบรีวิวมาเยอะมากแล้วชอบในแบบดีไซน์คุณหมอที่เขาดีไซน์วีเนียร์แบบเซรามิกด้วยอะค่ะแล้วก็เดินทางก็หนูว่าง่ายเลยอะแล้วก็คลินิกสะอาดโดยรวมก็คือโอเคมากๆเลยค่ะ
ทำงานบริการมาหลายปีเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นงานบริการเนาะแล้วก็มันมาพร้อมความคาดหวังคือเราก็อยากจะทำการรักษาให้มันตอบโจทย์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีความคาดหวังกับความเป็นจริงของการรักษามันอาจจะไม่ได้ตรงกัน100%
คาดหวังมากค่ะกะว่าก็คือฟันเนี่ยคือสวยเลยแบบเรียงเลยอะค่ะสีฟันก็เท่ากันบนล่าง
มันเกินสิ่งที่เราคาดหวังมาก เคยใช้หลายอุปกรณ์มากๆครับ หลายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการฟอกฟันที่บ้านเอง หรือแม้กระทั่งน้ำยาสีฟันที่เราแปรงฟันที่บ้านเอง ซึ่งมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่มาครั้งเนี้ยก็เลยไม่ได้คาดหวังแบบถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยต้องขาวมากๆ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคือ ค่อนข้างที่จะแบบขาวมากและมั่นใจขึ้นเลยครับ
เฮ้ยมัน
มันจะดีจริงๆใช่ไหมวะ
หมอคนก่อนอ่ะหมอคนก่อนอ่ะเขาบอกเขาทำได้ประมาณนี้เขายังเป็นร่องเลยแล้วหมอคนนี้ยังไงนะคือ จะทำได้ดีกว่าเขาไหมหรือยังเป็นร่องหรือเป็นร่องที่น้อยกว่าคนก่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้พอเขาทำเสร็จปุ๊บเขาเอาให้เราดูกระจก เฮ้ยมันเรียบ แล้วที่มันใช่คือเราเอาลิ้นน่ะดุล ช่วงเนี้ย
ช่วงรอยต่อ
ช่วงรอยต่อเราเห็นเลยว่ามันเรียบ หลังจากนั้นอ่ะผมก็จะมาลองดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปกินข้าวลองไปกินกาแฟลองอะไรอย่างนี้ดูซึ่งก็ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วครับที่ไปทำมาตอนเนี้ยก็คือ เนี่ย ก็คือสะอาดเนาะ plus ก็เป็นเหมือน กุญแจสำคัญสำหรับผมเลยที่ทำให้ผมกลับมามั่นใจอีกครั้ง
เวลาเราเห็นผลลัพธ์พอพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในด้านของการบริการหรือการรักษาต่างๆมันก็ทำให้หายเหนื่อยได้ค่ะ